สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังชม BeatLastShot อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีภารกิจอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการ Awake Delone นะครับ Delone ซึ่งเป็นตัวหลักของผมนะครับ ยังไม่ได้รับการ Awake เลย คนอื่นก็ Awake ไปเยอะแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ถึงวาระของเขาแล้วนะครับ ก็เนื่องจากที่ไม่ได้ Awake ก็เพราะว่าทีมผมเนี่ยไปติดทีมอันนี้อยู่นะครับ ติดทีมติดประสาท เราก็เลยไม่สามารถที่จะเอามา Awake ได้ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาสดีนะครับ จัดการ Awake ซะเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของการ Awake เนี่ยเราขอดูตัวเก่าก่อนนะครับ ตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยเลเวล สี่สิบหก นะครับ อาวุธก็เป็นอาวุธ Awake นะครับ ระดับธรรมดานะครับ มีโฟกัสแล้วก็มีความเร็วนะครับ แล้วก็มีแหวนชุบอันหนึ่งนะครับ แหวนชุบชีวิตนะครับ ต่อไปนี้พอ Awake ปุ๊บ เราก็จะต้องเริ่มมาใส่อาวุธชิ้นใหม่กันนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ความเร็วนะครับ หรือว่าใช้อาวุธตัวเก่า ถ้าอาวุธตัวตัวที่มีอยู่เนี่ย ไม่สามารถใช้อาวุธความเร็วได้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอาวุธที่พร้อมอยู่แล้วสองชิ้น แต่ว่าเราต้อง Awake ใหม่ แต่ไม่เป็นไรครับ อาจจะตีเบาลง แต่ว่าเราก็ได้อาวุธที่เป็นอาวุธ Seven Knight นะครับ เป็นคริสสองอัน เป็นความเร็วทั้งคู่นะครับ เอาละ ได้โอกาสแล้ว เราก็อ๋ออีกนิดนึงนะครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับ เราขอเข้าไปดูที่ข้อมูลตัวละครสักหน่อยก่อนนะครับนี่ตอนนี้มันก็เข้าเข้าทางไหนได้บ้างนะ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คอันนี้ก่อนนะครับ เซตตัวที่เป็นตัวไอคอนนะครับผม จะได้เข้าง่ายขึ้น ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เอามาแทนตัวไหนดี เอามาแทนตัวตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ กดโอเค เอามาแทนอะไรอะ skill ของทีมนะครับ passive เดี๋ยวเราดูให้ชัดอีกทีนะ ก่อนที่ไป Awake จะได้สาระความบันเทิงกันให้ครบถ้วนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเดโรนเลเวล สี่สิบหก นะครับ บวก สิบ นะครับ จะมีเลือดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้า นะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ และป้องกัน หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ speed สามสิบสาม นะครับ skill นี่ก็จัดได้ว่าโหดนะครับ อันนี้คือเพิ่มการโจมตีโดยรวมนะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้เป็น skill เดี่ยวนะครับ โจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เร่ง turn หมู่อีก สอง turn ด้วยกันนะครับ คือโจมตีเดี่ยวแต่เร่ง turn หมู่นะครับ เป็นอะไรที่ วิเศษมากนะครับผม ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ว่าใบ้นะครับ ใบ้ใบ้หมู่นะครับ ติดสถานะใบ้ สอง turn ด้วยกันนะครับ โจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พวก Seven Knight นี่จะเป็น cooldown ที่ไม่เยอะมากนะครับ ส่วนนี้เป็น ultimate นะครับ ก็ จะลดเลือดตัวเองเหลือหนึ่งนะครับ แล้วก็กลายร่างถือดาบสองมือนะครับ แล้วก็โจมตีธรรมดา สามตัวละครนะครับ และ รู้สึกอะไรนะ รู้สึกจะอมตะอีกห้าครั้งนะครับ ถ้าไม่ถ้าถ้าผมแปลไม่ถูกอาจจะ อาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิด โพยขึ้นมาดูนะครับ อันนี้คือการจำล้วนๆนะครับ แต่ว่าสามารถเข้าไปดูข้อมูลใน Seven Knight Thai Guide Blogspot ได้นะครับ Seven Knight Thailand Blogspot เอ่อ Blogspot นะครับ ตัวใหม่ นะครับ จริงๆแล้วแหล่งข้อมูลเราก็มีหลายที่นะครับ เอาละ อาวุธที่เขาแนะนำให้ใส่ก็คือเป็นอาวุธความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นเกราะตีสวนกลับนะครับ แหวนก็จะเป็นแหวนที่เป็นเพิ่มอัตราคลิกนะ เพิ่มจะเพิ่มการโจมตีคีเพิ่มขึ้นนะครับ สมมติคุณตีติดคลิมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ นะครับ gem ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สองเนี่ย gem อันที่สองจะเป็นโจมตีหมู่ โจมตีรวมนะครับ ทั้งหมดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอีก แล้วก็สวนกลับนะครับ เอาละ ได้เวลาเปลี่ยนแปลงเดลอน สี่สิบหก แล้วครับ คนอื่นเขามาไกลแล้วเราก็ต้อง เอาบ้างนะครับ ก็ออกจากทีมทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยอ่าอยู่ทีมที่สามนะครับ ขอดู ตอนนี้ก็ออกออกให้หมดก่อนนะครับ อ้าว ออกให้หมดนะครับ หมดยัง ใส่มั่วอีกแล้ว ใส่มั่วอีกแล้ว เบลอๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหัวทีมซะงั้นน่ะ เอาคริสเป็นหัวทีมก่อนนะครับ เพื่อเดรอนจะได้ว่าง อ่า ว่างแล้ว เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่ดาว เดรอนเขาจะใช้ หินม่วงนะครับ ห้าร้อยนะครับ แล้วก็เงินนะครับ ใช้ทองนะครับ ทองอีก สามแสน นะครับ เราก็กดไปที่เงินนะครับ การ awake นะครับ หลายคนที่ไม่เคย awake นะครับ ก็จะไม่รู้ว่าจิ้มตรงไหน เราก็จิ้มไปที่แสงนี่นะครับ ที่เรามองเห็นนะครับ Sound Effect อาจจะเบานิดนึงนะครับ เสียงผมอาจจะดังนะครับ น่าจะได้สาระอะไรไปบ้างนะครับ โชว์ โอ้ นี่นะ รับพลังจากเทพธิดา เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เดโลนตัวขนาดโตเต็มวัยเราต้องไปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือต้องไปบวกสิบนะครับเขาจะได้เทพๆแล้วก็อาวุธที่เราจะใส่ก็คืออาจจะต้อง drop ลงมานิดนึงนะครับเพราะว่า เราจะได้ อาวุธที่ตรงกับ สายที่เขา ใส่อยู่นะครับ จะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับอันนี้ ได้หมด นะครับ โฟกัสนี่เขามีอยู่แล้วนะฮะ ครับผม ส่วนเกราะนี่ผมขอใส่เกราะที่ awake แล้วกัน นะ ใส่เกราะใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราไปลองกัน แต่คือมันก็จะไม่แรงหรอกครับเพราะว่าอาวุธที่ใส่ไปเนี่ยเป็นอาวุธที่ไม่ได้ awake นะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแล้วค่อยไปเพิ่มเติมเอา เพิ่มเติมความเร็วทีหลัง อ่ากรอบก็มีแค่นี้ครับเอาแค่นี้ก่อนส่วน gem gem เราเลือกเลยครับ ขอแน่นอนครับดูดเลือดไว้ก่อนครับผม เพราะว่าตีธรรมดาเนี่ยดูดเลือดแน่นอนนะครับ ต่อไปก็ อันนี้ขอเป็น gem Seven Knight นะครับ โจมตีแบบโดยรวมนะครับ แล้วก็เป็น gem สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเราก็เอาไว้ก่อน ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีใส่อ๋อมีมีมีโฟกัสโฟกัส หกดาวแบบโฟกัส ใส่เข้าไปนะครับ ครบแล้วนะครับแหวน คืนชีพนะครับ ใส่คืนชีพนี่สบายบรือเลยครับ ส่วนเกราะตัวอื่น เกราะตัวอื่นนะครับก็ เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวได้เกราะดีกว่านี้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้เนี่ยเป็นเกราะแบบ ระดับค่อนข้างต่ำนะครับ ผมคิดว่ายังไม่ใส่ดีกว่านะครับไปใส่ตัวที่สูงขึ้นกว่านี้ดีกว่า อ่าใส่ตัวนี้ดีกว่า ถ้าอย่างนั้น จะได้ถึกเหมือนเดิมนะครับ นี้ตีบวกมาแล้ว โชะใส่เข้าไปนะครับเกราะของ เดซี่นะครับ เอาละ พอเอาเวกเสร็จแล้ว เราก็ไปลุยกันเถอะ จัดดิโป้มาเลยคิดมาเลยเอาแบบจัดเต็มๆเอาเต็มๆเลยนะครับเต็มๆมีอลิสอีกตัวหนึ่งเอาลุกอีกตัวหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็เดโลนนะครับ ไว้ข้างหลัง ส่วนเพชรเราก็ใช้เพชรเพิ่มความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ทำให้เร็วยิ่งขึ้นเข้าไปอีก ทีนี้เราก็จะมีเดโลน ที่ยังไม่ได้ตีบวกอาวุธ แต่ว่าก็ยังเทพอยู่นะครับ โจมตีนี้ สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับผม หนักหนาเอาการนะครับ ตีสวนทุกอย่างตีสวนกลับ แต่อันนี้ไม่มีสวนกลับนะครับ เจม แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ จัดไป พี วี พี แล้วกัน พี วี พี ตรงนี้ซะหน่อยนะ คิสเจฟ อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ เมื่อกี้ก็ เพิ่มเข้าไปหน่อย ในส่วนของตัวเร่งความเร็วนะครับ เมื่อกี้จัดทีม แปลกๆหน่อย เดี๋ยวผมขอลุกมาไว้ข้างล่างหน่อย อ่ะ โอเค ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงลองหน่อย เริ่มมาเจอเนียเลยแล้วกันนะครับ ทีมเนีย เปิดครั้งแรกของการ พี วี พี ครับ ที่มีเดลอนอเวฟเป็นครั้งแรกครับ มันหล่ออยู่แล้วอะหล่อขนาดนี้ ลองเขาใส่ก่อนนะครับ ได้เปรียบหรือเปล่านะครับ ลุกนะครับ กลางโล่ทั้งคู่เลยครับ ทั้งสองฝั่ง เนี่ยเดลอนก็สับนะต่อไปนะเร่งเทิร์นนะครับอ๋อไม่ใช่เจาะเกาะนะครับ เจาะเกาะโดยลิโป้นะครับ โดนเนียต่อยนะครับ ต่อยช็อต บาดิสต้านะครับ ใช้ skill หมู่นะครับ โอ้โห โดนหนักนะครับ มาแล้วครับ ดูว่าจะเป็นยังไง จะใบ้กันหรือเปล่านะครับ อ้าว ใบ้เองแล้วครับ ตอนนี้ แต่มีตัวที่เสียชีวิต โอ้โห เราก็โดนเจาะไปแล้วครับ แต่เรามีแหวนชุบไม่เป็นไร นะครับ ทิ่มไปอีกตัวนะครับ สะท้อนกับนี่ แหวนชุบของเรานะครับ ช่วยได้ครับผม เอาไว้ก่อนแล้ว ทำไงดี นี่เลยครับ ลุกก็จัดการ ใช้ skill มึนครับ โอ้โหโดนสับก่อนตัวแรกแล้วครับ ตอนนี้ ลุกของเรา ไม่ไหวแล้ว เสียชีวิต โอ้โห ตีธรรมดา อือหือ อือหือ เดี๋ยวลองเราจะได้ awake หรือเปล่า จะได้ awake หรือเปล่า จะได้ awake หรือเปล่า โอ้โห รู้สึกจะโดนหนักมากครับโอ้โห โอ้โหเหลือคิสแล้วครับความหวังสุดท้ายนะฮะ นั่นแหละครับสับลุกไปก่อนนะฮะลุก รอวันตายให้ลุกอย่างเดียวเลยครับ อย่าให้เดลอนเร่ง turn ได้เท่านั้นเองครับ รู้ว่า โอ้โหโดนสะท้อนคืนกลับนะครับ เท่ากับว่าทีมผมนี่ก็ยังไม่ผ่านอย่างเงี้ยเก็บอีกเยอะนะครับเพราะว่า ตัวยังไม่พร้อมนะต้องไปปั้นใหม่ครับอาวุธยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรา ขอลองเปลี่ยนรูปแบบทีมอีกทีหนึ่งนะ อ่า ต้องเปลี่ยนใหม่ ต่อให้เอาเวกยังไงครับถ้าอาวุธยังไม่ถึงเนี่ยโอกาสที่จะตายเนี่ยมีสูงมากเลยครับ เพราะอีกฝั่งหนึ่งจะเร็วกว่าเร็วกว่าเยอะ ครับ ฝั่งเราเร็วกว่าแล้วคราวนี้ นั่นแหละครับ เจ็บ ยังไม่เป็นไรครับไม่ใช่ skill ทะลุ buff นะครับ ตอนนี้เอาแล้วครับช็อต ช็อตเข้าไปครับทีมติดช็อตตัวเดียวนะครับตอนนี้ก็ติด dead แล้วครับยังไง โดนเป่าอีก มีใครไปบ้างโอ้โหเนียไปแล้วครับ คราวนี้ก็ เดี๋ยวเราเราจะได้ awake แล้วครับ จะเห็นความน่าตื่นเต้นนะ ผมว่าเห็นตื่นเต้นกันมาเยอะแล้วแหละเหลือแต่ของผมนี่แหละยังไม่ได้ตื่นเต้นเลย มาแล้วครับผม อุ้งมือมารมาแล้ว โชว์แปลงร่างครับ ก่อนอื่นขอตีธรรมดาดูดเลือดก่อน ปับ ไม่ตีธรรมดา เคียวก่อนเลยใบครับจัดการใบ เออนี่แหละเลือดขึ้นมาแล้ว เอาละ ยังไงต่อ โชว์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 นี่ ทำไม่ตาย เจ็บ เจ็บยังไงล่ะ อีกทีนะคิสดับไปแล้วนะเพิ่มมาอีก เพิ่มเลือดเข้ามาอีก เพิ่มเลือดเข้ามาอีกนั่นไงเจฟไปแล้วครับ ทีนี้ก็อ่าสะท้อนกลับแล้วครับ สะท้อนกลับติดเดทนะครับเร่ง turn อีกทีนึง เรียบร้อยครับ และแล้วก็ชนะได้นะครับแต่ก็ต้องไปปรับปรุงเรื่อง เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับต้องใส่ให้ครบนะครับเอาให้เทพๆเลยนะครับ ถ้าได้ดีๆเนี่ยโอกาสชนะมีสูงครับ ตอนนี้ก็ ขอจบการ Awake เดโลนเพียงแค่นี้ครับทีมผมก็จะมีตัวเทพๆเพิ่มขึ้นมาอีกตัวครับแล้วเราก็จะไปหาอุปกรณ์ มาใส่นะครับตอนนี้ เท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ก็ ก็ค่อนข้างต้องปรับทีมกันเยอะครับเพราะว่า ตอนนี้ทีมที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นทีมที่ขาดขาดเกินเกินนะครับ ต้องกลับมาตั้งใจเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวก skill passive ทีมอะไรพวกนี้ก็ต้องอัพให้ครบนะครับ ถ้าไม่ครบเนี่ยก็จะสร้างปัญหาให้เราในอนาคต เพราะว่าคนอื่นเขาอัพมาเนี่ยเราแพ้แน่นอนนะครับ วันนี้ BeatLastShot ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดโลนเขาจะใช้ หินม่วงนะครับห้าร้อยนะครับ แล้วก็เงินนะครับ ใช้ทองนะครับ ทองอีกสามแสนนะครับ เราก็กดไปที่เงินนะครับ การ awake นะครับ หลายคนที่ไม่เคย awake นะครับ ก็จะไม่รู้ว่าจิ้มตรงไหน เราก็จิ้มไปที่แสงนี่นะครับ ที่เรามองเห็นนะครับ Sound Effect อาจจะเบานิดนึงนะครับ เสียงผมอาจจะดังนะครับ น่าจะได้สาระอะไรไปบ้างนะครับ โชว์ โอ้ นี่นะ รับพลังจากเทพธิดา เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เดโลนตัวขนาดโตเต็มวัยเราต้องไปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็คือต้องไปบวกสิบนะครับเขาจะได้เทพๆ แล้วก็อาวุธที่เราจะใส่ก็คืออาจจะต้อง drop ลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะได้ อาวุธที่ตรงกับ สายที่เขา ใส่อยู่นะครับ จะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ อันนี้ ได้หมด นะครับ โฟกัสนี่เขามีอยู่แล้วนะฮะ ครับผม ส่วนเกราะนี่ผมขอใส่เกราะที่ awake แล้วกัน นะ ใส่เกราะใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราไปลองกัน แต่คือมันก็จะไม่แรงหรอกครับ เพราะว่าอาวุธที่ใส่ไปเนี่ยเป็นอาวุธที่ไม่ได้ awake นะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แล้วค่อยไปเพิ่มเติมเอา เพิ่มเติมความเร็วทีหลัง อ่ากรอบก็มีแค่นี้ครับ เอาแค่นี้ก่อน ส่วน gem gem เราเลือกเลยครับ ขอแน่นอนครับ ดูดเลือดไว้ก่อนครับผม เพราะว่าตีธรรมดาเนี่ย ดูดเลือดแน่นอนนะครับ ต่อไปก็ อันนี้ขอเป็น gem Seven Knight นะครับ โจมตีแบบโดยรวมนะครับ แล้วก็เป็น gem สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเราก็เอาไว้ก่อน ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีใส่ อ๋อ มี มี มีโฟกัส โฟกัส หกดาวแบบโฟกัส ใส่เข้าไปนะครับ ครบแล้วนะครับ แหวน คืนชีพนะครับ ใส่คืนชีพนี่สบายบรือเลยครับ ส่วนเกราะตัวอื่น เกราะตัวอื่นนะครับก็ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังชม BeatLastShot อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีภารกิจอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการ Awake Delone นะครับ เดโลนซึ่งเป็นตัวหลักของผมนะครับ ยังไม่ได้รับการ Awake เลย คนอื่นก็ Awake ไปเยอะแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ถึงวาระของเขาแล้วนะครับ ก็เนื่องจากที่ไม่ได้ Awake ก็เพราะว่าทีมผมเนี่ยไปติดทีมอันนี้อยู่นะครับ ติดทีมติดประสาท เราก็เลยไม่สามารถที่จะเอามา Awake ได้ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาสดีนะครับ จัดการ Awake ซะเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของการ Awake เนี่ยเราขอดูตัวเก่าก่อนนะครับ ตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยเลเวล สี่สิบหก นะครับ อาวุธก็เป็นอาวุธ Awake นะครับ ระดับธรรมดานะครับ มีโฟกัสแล้วก็มีความเร็วนะครับ แล้วก็มีแหวนชุบอันหนึ่งนะครับ แหวนชุบชีวิตนะครับ ต่อไปนี้พอ Awake ปุ๊บ เราก็จะต้องเริ่มมาใส่อาวุธชิ้นใหม่กันนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ความเร็วนะครับ หรือว่าใช้อาวุธตัวเก่า ถ้าอาวุธตัวตัวที่มีอยู่เนี่ย ไม่สามารถใช้อาวุธความเร็วได้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอาวุธที่พร้อมอยู่แล้วสองชิ้น แต่ว่าเราต้อง Awake ใหม่ แต่ไม่เป็นไรครับ อาจจะตีเบาลง แต่ว่าเราก็ได้อาวุธที่เป็นอาวุธ Seven Knight นะครับ เป็นคริสสองอัน เป็นความเร็วทั้งคู่นะครับ เอาละ ได้โอกาสแล้ว เราก็เอาอีกนิดนึงนะครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับ เราขอเข้าไปดูที่ข้อมูลตัวละครสักหน่อยก่อนนะครับนี่ตอนนี้มันก็เข้าเข้าทางไหนได้บ้างนะ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คอันนี้ก่อนนะครับ เซตตัวที่เป็นตัวไอคอนนะครับผม จะได้เข้าง่ายขึ้น ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เอามาแทนตัวไหนดี เอามาแทนตัวตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ กดโอเค เอามาแทนอะไรอะ skill ของทีมนะครับ passive เดี๋ยวเราดูให้ชัดอีกทีนะ ก่อนที่ไป Awake จะได้สาระความบันเทิงกันให้ครบถ้วนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเดโรนเลเวล สี่สิบหก นะครับ บวก สิบ นะครับ จะมีเลือดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้า นะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ และป้องกัน หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ บาดิสต้านะครับ ใช้ skill หมู่นะครับ โอ้โหโดนหนักนะครับ มาแล้วครับ ดูว่าจะเป็นยังไง จะใบ้กันหรือเปล่านะครับ อ้าว ใบ้เองแล้วครับ ตอนนี้ แต่มีตัวที่เสียชีวิต โอ้โห เราก็โดนเจาะไปแล้วครับแต่เรามีแหวนชุบไม่เป็นไร นะครับ ทิ่มไปอีกตัวนะครับสะท้อนกับนี่ แหวนชุบของเรานะครับ ช่วยได้ครับผม เอาไว้ก่อนแล้ว ทำไงดี นี่เลยครับ ลุกก็จัดการ ใช้ skill มึนครับ โอ้โหโดนสับก่อนตัวแรกนะครับตอนนี้ ลุกของเรา ไม่ไหวแล้วเสียชีวิตโอ้โหตีธรรมดา อือหืออือหือ เดี๋ยวลองเราจะได้ awake หรือเปล่า จะได้ awake หรือเปล่า จะได้ awake หรือเปล่า โอ้โห รู้สึกจะโดนหนักมากครับโอ้โห โอ้โหเหลือคริสนะครับความหวังสุดท้ายนะฮะ นั่นแหละครับสับลุกไปก่อนนะฮะลุก รอวันตายให้ลุกอย่างเดียวเลยครับ อย่าให้เดลอนเร่ง turn ได้เท่านั้นเองครับ ว่า โอ้โหโดนสะท้อนคืนกลับนะครับ เท่ากับว่าทีมผมนี่ก็ยังไม่ผ่านยังต้องเก็บอีกเยอะนะครับเพราะว่า ตัวยังไม่พร้อมนะต้องไปปั้นใหม่ครับอาวุธยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรา ขอลองเปลี่ยนรูปแบบทีมอีกทีหนึ่งนะ อ่า ต้องเปลี่ยนใหม่ ต่อให้ awake ยังไงครับถ้าอาวุธยังไม่ถึงเนี่ยโอกาสที่จะตายเนี่ยมีสูงมากเลยครับ เพราะอีกฝั่งหนึ่งจะเร็วกว่าเร็วกว่าเยอะ ครับ ฝั่งเราเร็วกว่าแล้วคราวนี้ นั่นแหละครับ เจ็บ ยังไม่เป็นไรครับไม่ใช่ skill ทะลุ buff นะครับ ตอนนี้เอาแล้วครับช็อต ช็อตเข้าไปครับลินติดช็อตตัวเดียวนะครับตอนนี้ก็ติดเดสแล้วครับยังไง โอ้โดนเป่าอีก มีใครไปบ้างโอ้โหเนียไปแล้วครับ คราวนี้ก็ เดี๋ยวเราเราจะได้ awake แล้วครับ จะเห็นความน่าตื่นเต้นนะ ผมว่าเห็นตื่นเต้นกันมาเยอะแล้วแหละเหลือแต่ของผมนี่แหละยังไม่ได้ตื่นเต้นเลย มาแล้วครับผม อุ้งมือมารมาแล้ว โชว์แปลงร่างเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวได้เกราะดีกว่านี้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้เนี่ยเป็นเกราะแบบ ระดับค่อนข้างต่ำนะครับ ผมคิดว่ายังไม่ใส่ดีกว่านะครับไปใส่ตัวที่สูงขึ้นกว่านี้ดีกว่า อ่าใส่ตัวนี้ดีกว่า ถ้าอย่างนั้น จะได้ถึกเหมือนเดิมนะครับ นี้ตีบวกมาแล้ว โชว์ใส่เข้าไปนะครับเกราะของ เดซี่นะครับ เอาละ พอ awake เสร็จแล้ว เราก็ไปลุยกันเถอะ จัดดิโป้มาเลยคิดมาเลยเอาแบบจัดเต็มๆเอาเต็มๆเลยนะครับเต็มๆเรามีอลิสอีกตัวหนึ่งเอาลุกอีกตัวหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็เดโลนนะครับ ไว้ข้างหลัง ส่วนเพชรเราก็ใช้เพชรเพิ่มความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ทำให้เร็วยิ่งขึ้นเข้าไปอีก ทีนี้เราก็จะมีเดโลน ที่ยังไม่ได้ตีบวกอาวุธ แต่ว่าก็ยังเทพอยู่นะครับ โจมตีนี้ สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับผม หนักหนาเอาการนะครับ ตีสวนทุกอย่างตีสวนกลับ แต่อันนี้ไม่มีสวนกลับนะครับ เจม แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ จัดไป พี วี พี แล้วกัน พี วี พี ตรงนี้ซะหน่อยนะ คิสเจฟ อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ เมื่อกี้ก็ เพิ่มเข้าไปหน่อย ในส่วนของ ตัวเร่งความเร็วนะครับ ตะกี้จัดทีม แปลกๆหน่อย เดี๋ยวผมขอลุกมาไว้ข้างล่างหน่อย อ่ะ โอเค ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงลองหน่อย เริ่มมาเจอเนียเลยแล้วกันนะครับ ทีมเนีย เปิดครั้งแรกของการ พี วี พี ครับ ที่มีเดลอนอเวฟเป็นครั้งแรกครับ มันหล่ออยู่แล้วอะหล่อขนาดนี้ ลองเขาใส่ก่อนนะครับ ได้เปรียบหรือเปล่านะครับ ลุกนะครับ กลางโล่ทั้งคู่เลยครับ ทั้งสองฝั่ง เนี่ยเดลอนก็สับนะต่อไปนะเร่ง turn นะครับอ๋อไม่ใช่เจาะเกาะนะครับ เจาะเกาะโดยลิโป้นะครับ โดนเนียต่อยนะครับ ต่อยช็อต ปีสามสิบสามนะครับ skill นี่ก็จัดได้ว่าโหดนะครับ อันนี้คือ เพิ่ม การโจมตีโดยรวมนะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้เป็น skill เดี่ยวนะครับ โจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เร่ง turn หมู่อีก สอง turn ด้วยกันนะครับ คือโจมตีเดี่ยวแต่เร่ง turn หมู่นะครับ เป็นอะไรที่ วิเศษมากนะครับผม ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ว่าใบ้นะครับ ใบ้ ใบ้หมู่นะครับ ติดสถานะใบ้ สอง turn ด้วยกันนะครับ โจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พวก Seven Knight นี่จะเป็น cooldown ที่ไม่เยอะมากนะครับ ส่วนนี้เป็น ultimate นะครับ ก็ จะลดเลือดตัวเองเหลือหนึ่งนะครับ แล้วก็กลายร่างถือดาบสองมือนะครับ แล้วก็โจมตีธรรมดา สามตัวละครนะครับ และ รู้สึกอะไรนะ รู้สึกจะอมตะอีกห้าครั้งนะครับ ถ้าไม่ถ้าถ้าผมแปลไม่ถูกอาจจะ อาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิด โพยขึ้นมาดูนะครับ อันนี้คือการจำล้วนๆนะครับ แต่ว่าสามารถเข้าไปดูข้อมูลใน Seven Knight Thai Guide Blogspot ได้นะครับ Seven Knight Thailand Blog เอ่อ Blogspot นะครับ ตัวใหม่ ครับ จริงๆแล้วแหล่งข้อมูลเราก็มีหลายที่นะครับ เอาละ อาวุธที่เขาแนะนำให้ใส่ก็คือเป็นอาวุธความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นเกราะตีสวนกลับนะครับ แหวนก็จะเป็นแหวนที่เป็นเพิ่มอัตราครินะ เพิ่มจะเพิ่มการโจมตีคริเพิ่มขึ้นนะครับ สมมติคุณตีติดคริมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ นะครับ gem ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สองเนี่ย gem อันที่สองจะเป็นโจมตีหมู่โจมตีรวมนะครับ ทั้งหมดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอีก แล้วก็สวนกลับนะครับ เอาละ ได้เวลาเปลี่ยนแปลงเดลอน สี่สิบหก แล้วครับ คนอื่นเขามาไกลแล้วเราก็ต้อง เอาบ้างนะครับ ก็ออกจากทีมทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยอ่าอยู่ทีมที่สามนะครับ ขอดู ตอนนี้ก็ออกออกให้หมดก่อนนะครับ อ้าว ออกให้หมดอ้าว หมดยัง ใส่มั่วอีกแล้ว ใส่มั่วอีกแล้ว เบลอๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหัวทีมซะงั้นน่ะ เอาคริสเป็นหัวทีมก่อนนะครับ
어둠의 힘을 보여주마.
เพื่อเดรอนจะได้ว่าง อ่า ว่างแล้ว เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่ดาว